แต่ว่า
ปู่เว้าแต่พู้นล่ะลืม
มาช้า มา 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 มาช้าอยู่เนาะ
เอ่อ
อืม
ครับ
LINE บอกโยมคนมีโชคอยู่
ครับ
ว่าที่วันที่ยี่สิบห้าบวงสรวง
จ้ะ
ครับ
เนี่ย
แล้วก็บอกเพิ่นอยู่
อืม ตอนที่ปู่ไล่ ตอนที่อยู่วัดหนองตูไปหั้นบ่ครับ มื้อนั้นบ่
แม่น อืม
อ๋อ
วันที่มัน
บวงสรวง
บ่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
คิดพ้อเลย
ห้า
ห้า
อืม
ครับ
เขาเขียวมันเพิ่นมาติดตาม <laughs> อยู่ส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 ู่ยามนั่นล่ะสู่สู่มื้อนั่นล่ะ
ครับ
อืม
มันก็มาไอ้ที่อาตมาสิสร้าง สร้างเอ่อปู่มุจลินอยู่
ปู่มุจลิน
นั่นแหละ ปู่มุจลินอยู่ฝั่ง
หลังศาลา
แม่น
หลังศาลาการเปรียญ
ที่ ที่คนมีโชคมาทายมื้อนั้นว่า เอ่อ ผู้ใดที่มาทายกับคนมีโชคอยู่อยู่จอมปลวก
อือ ไอ้ป้าออกับ อั่น ป้า
ป้าออ
เออเพิ่นว่าห้าเจ็ดแม่นบ่
ปุน
ครับ
อาตมาว่า เอ่อเจ็ดกับเจ็ดกับกับเป็นหนึ่งตีกันได้
จ้ะ
อืม
มันมีเอ่อขีดคือจั่งคือจั่งเลขเจ็ดน่ะ
ครับ
อาตมานี่มาเห็นห้าเห็นสองเห็นศูนย์อาตมาเออไอ้โยมที่มาถ่ายทำเนี่ย
ครับ
อืม
เพิ่นว่าห้าเจ็ดไอ้คนมีโชคว่าห้าสี่หรือสี่เจ็ดแม่นบ่
สี่เจ็ด ครับ
เอออาตมาว่าจั่งใดก็มีห้าหนึ่ง
อืม
<chuckles>
ซื้อลายไม้ให้โยมที่มีโชคมื้อบ่ซื้อจักโตมันสองสามตัว
ครับ
อืมมานี่ก็ถือก็อาตมาก็มาไหว้นี่
ครับ
ให้ปู่มุจลิน
อ่า ที่ตั้งโต๊ะหมู่
แม่น
บวงสรวงนี่บ่ครับ
แม่นแม่น
อ๋อ บวงสรวงปู่มุจลินอยู่นี่รอบหนึ่งคือกัน
แม่น มื้อนั้นให้คนมาโชคว่าบ่ได้มาวัดจอมศรีมีงานผ้าป่าบ่
วัดอาจารย์วัดอาจารย์ไข่ครับ
โอ้
ท่ม ท่มกันอ่าพร้อมกันกับวัดอาจารย์ไข่
โอ้ โอ
อื้ ม
ครับ ที่ว่าบ่ได้มาน่ะครับ
อืม อืมมันก็เข้า
งวด
เข้า
งวดหนึ่งนี่คือ เก้าศูนย์ เต็ม ๆ เนาะปู่เนาะ
โอ้เข้าศูนย์เต็มๆเลย
เก้าศูนย์ เต็ม ๆ เลย แต่ว่าเสียดายอยู่
อืม
เพราะว่า พากัน จักจั่งใดคือกันจั่งบ่มาฮอดปู่ คือบ่แม่นบ่มาฮอดดอก มาฮอดอยู่ แต่ว่ามื้อมาฮอดหั้นปู่บ่อยู่ซะ
โอ้
นะครับเนาะ
ไปไปบนผลงานอยู่บ้านหนองโต
บ้านหนองตุ
เออ
พระเจ้าห้าพระองค์
แม่น
แล้วก็
พญานาคอยู่ข้างหลัง
พญานาคอีก
แม่นแม่น
ที่ปู่สร้างไว้แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
ไป
ไว้พู้น
ไปกับไปกับบ้านหนองพุกอีกบ้านพญานาคบูสร้างว่าบ้านหนองพุกอีกไปอีกเพิ่นบ่เอาลง
ครับ
มันบ่มันมันมันเป็นมันบ่มีสีสัน
ครับ
อาตมาสร้างแล้วแต่ว่าพระเพิ่นบ่บ่ดูแล
อ
ดูแลเอ่อเอ่อทำความสะอาด
ื ม ครับ
บ่มีเลยอาอาอาตมาไปจับ เบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่เพิ่นบ่อยู่เลยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ศรัทธาเพิ่นอ่า
อืม
ทั้งที่ร่างทรงปู่อนันต์อยู่บ้านเนาะไอ้หลวงปู่เด้แต่เพิ่นบ่บ่ดูแล
ครับผม
จุดนี้อาตมาดูแลทาเบิดเลย
คือถ้าบ่ดูแลเพิ่นทำความสะอาดให้อิหยังดูแลดีดี พวกใบหมอกใบไม้อิหยังอะ กวาดทำความสะอาดให้
แม่นแม่น
ก็คล้ายคล้ายกับเราดูแลบ้านดูแลอิหยังจั่งซี้
แม่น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 มันก็
ถ้าบ่ให้จั่งซั้นเพิ่น
บ้านบ้านรกก็บ่
แม่น
บ่อยู่
อยู่
แม่นบ่บ่อยู่บ่อยู่
แม่นบ่ครับ อืม
อืม
บ่มีผู้ปรนนิบัติปัฏฐาก
ครับ
แม่นแม่น
แม่นๆ บัดนี้ปู่ครับ วันนี้บวงสรวงปู่ภุชงค์เนาะ
แม่น
ปู่ภุชงค์นาคราชนี่คือแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สร้างเสร็จลง อ่า สีอิหยังก็เติมเรียบร้อยเบิดเสร็จสมบูรณ์เนาะปู่เนาะ
เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับ วันนี้ก็เลยมีวิธีการ
แม่น
มีวิธีบวงสรวงใหญ่
แม่น
ครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็
หลังจากนี้ก็สิสร้างศาลา
ครับ ศาลา
ศาลาอาตมาบ่ได้เกี่ยวนำดอกแต่ว่าอาตมาสร้างหาเงินมาสร้างศาลาให้เพิ่นทำล่ะแต่ว่าอาตมาสิสร้างศรัทธาที่มาเอ่ออาตมาตีไว้
ศาลาเสร็จ
สองแสนห้า องค์หนึ่งน่ะเอ่อเจ็ดสิบเก้าเมตร
เจ็ดสิบเก้า เมตร
แม่นอยู่อยู่โพ้นอาตมาถางกับชาวบ้านถางให้มันแปลน
เฮ็ด เฮ็ดริมถนนคือเก่าบ่คะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ เขาสิเฮ็ด องค์เพิ่นยาวยาว เจ็ดสิบเก้า
แม่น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 
เมตร อู้ย เกือบร้อยเมตรพู้นตั่วครับปู่ องค์ใหญ่ตั่วซั้น
เออองค์นี้องค์นี้องค์นี้ก็เอ่อองค์นี้ก็
องค์ ปู่ภุชงค์
ทำกันทำกัน
องค์ใหญ่กว่าปู่ภุชงค์แม่นบ่ครับ
แม่นแต่ว่าไอ้เจ็ดเศียร
เจ็ดเศียร
เจ็ดเศียร อ๋อ
เศียรแล้วก็ได้คนที่ศรัทธาเนี่ยคำเพิ่นให้คำตอบว่าเพิ่นบ่ให้แข็งแรง
ครับ
เพิ่นบ่ให้ว่าแต่มาสร้างมาสร้างอยู่วัดเอ่อบ้านโคกโฮง
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่ารอก่อนเด้อเพิ่นว่า
อื
ว่าเพิ่นมีเพิ่นรวมรวบรวมศรัทธาจะมาสร้างอาตมาว่าเอ่อเพิ่นว่างบประมาณสร้างหลายปานใดเพราะว่าอาตมาว่าตีไปความยาวเนี่ยเจ็ดสิบ
ม
เจ็ดสิบเก้าเมตร สองแสนห้า
ครับ
ทั้งลงดินทั้งนั้นเฮ็ดเรียบร้อยเบิดเลย สองแสนห้าแต่แต่ว่าไอ้อาตมาไปนั่งอยู่ริมริมเอ่อริมริมไอ้ฝั่งคลองที่จะสร้างเพิ่นน่ะฝันเห็นมานึกไอ้หลับตาเพิ่นมาเพิ่นว่าสร้างหม้องนี้ละหม้องนี้ละเพิ่นว่า สาม
อืม ให้ว่าเพิ่น ปู่เพิ่นมาชี้หม้องให้เลย
แม่น
ครับ มาชี้หม้องให้เลยว่าสิสร้างหม้องใดสำหรับปู่มุจลินเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
อ้าว เดี๋ยวก็นี่ล่ะปู่ครับ ตอนนี้มันก็เก้าศูนย์ก็มาแขนๆแล้ว
อืม
ถ้ามาลักษณะนี้อีก ติดต่อกันจักสี่ห้างวดนี่
เออ
บ่ทันโดนครับปู่แล้ว
สิบ่ได้เอาไปเสี่ยงอีกบ่ สิบ่ได้เสี่ยงปู่อีกบ่
แล้ว อืม
ปีนี้
แล้วแท้ๆล่ะเนาะ
ก็บ่ เออ
บัดนี้ปู่ครับ ตัวเลขเก้าศูนย์ที่มันเข้างวดที่ผ่านมาเนี่ย
เลขสูตร
เป็นเลขสูตรแม่นบ่ครับปู่
แม่นเลขสูตรแล้วก็ความฝันพร้อม
มาตรงกัน
แม่น
อืม
ความฝันว่าฝันว่าเขามาทวงค่าเนื้ออ่าทวงค่าเนื้อว่าผู้ค้างเนื้อผมอยู่หกสิบบาทเด้เอ้าอาตมาบ่สันเนื้อ
ครับ
หมอบ่แม่นบ่แม่นผู้ทางเอ้ยค่าเนื้อค้างค่าเนื้อผมหกสิบบาทเอ้าเอาเฮ้ยไป
อ๋อ มาเข้ากับเลขสูตรปู่ เลขสูตรปู่ก็เก้าศูนย์เนาะ
แม่นแล้วก็ แม่นก็
ตรง ๆ เลยเลขสูตร
อาตมาว่า สิให้โยมแม่โชคไปไปเอ่อมื้อนั้นให้สูตรไป
ครับ
มันก็บ่เอาเอาเอาเลขที่ปู่
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วค่อยสิเอาไป
เออ แต่ว่าผมบ่เอาบ่เอาสูตร
อืม
ครับ
มื้อนั้นบ่บ่เอาสูตรก็บ่ได้
อืม อ้าว บ่ บ่เป็นหยังดอกปู่ บ่เอาสูตรก็ได้ตัวเลขคือเก่าหั้นล่ะ
เออเออ
<laughs> บัดนี้งวดนี้ ปู่คำนวณแล้วไปครับ
คำนำแล้วแล้วก็มีเด่นเก้ากับแปด
เขียนตัวบัด
เด่นเก้ากับแปด
โอ้ ครับปู่ เอฟ ซี ว่างวดที่ผ่านมาปู่เพิ่น เพิ่นตามหลาย เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เลขวิ่งปู่ว่าซั้น ผมก็บ่ มาบ่ฮอดบ่ถึง
อืม
บ่เจอปู่เนาะ ก็เลยบ่ได้กัน อ่า บ่ได้ไปฝากเพิ่น
อืม
เลขวิ่ง
เลขวิ่ง
เอา
บนบนเก้ากับแปด
คือหลายตัวแต่ปู่งวดนี้
เลขวิ่งมันเลขรองเลขเลขเด่น
ผู้เที่ยวก็จั่งซี้ล่ะ แล้วเพิ่นก็มาเด่นให้
อืม อืม
อือ เพิ่นมาเน้นให้
อ๋อ เก้ากับแปดบ่ปู่
แม่น
เก้ากับแปดนี่อ๋อข้างบน
บน
อันนี้ปู่สิเด่นให้ตัวใดเนาะบัด
บนวิ่งเก้ากับแปด
อืมอืม อืม
ครับผม
แล้วก็เลขคู่
ครับ เลขจับคู่เนาะ
เออจับคู่เก้าเก้า
สามตัวมีบ่ครับปู่
สามตัวบ่
บ่
เอาเอาห้าเก้าเก้าห้าเก้าเก้าอืม
ห้าเก้าเก้า ครับผม
ห้าเก้าเก้าแล้วก็สองตัวเก้าเก้าแล้วก็เก้าแปด
สองตัวมีเก้าเก้า
อืม
แล้วก็เก้าแปด
เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเจ็ด เออเท่านั้น
ครับ อันนี้คือในส่วนบนเนาะปู่เนาะ
อืมส่วนเลขล่างนี่ห้าสิบสี่
ล่างวิ่งห้ากับสี่
อืมมีสี่เก้า ห้าเก้าเท่านั้น
สี่เก้ากับห้าเก้าสองหาง
เออแม่นกลับเอากลับเอาเลขหางประทัดแกฮู้จักตัว
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนใส่อีกหน้าหนึ่งครับปู่
เออ อืม
เลขอันนั้นเขียนใส่อีกหน้าหนึ่งเนาะ
อืม
แน่ อ่า เอานี่ครับ สูตรนี้บ่ครับปู่ที่มันเข้าเก้าศูนย์งวดที่ผ่านมาในส่วนบน
แม่นสูตรนี้อืมสูตรนี้
ครับ
จะเอาเลขสูตรบ่เดี๋ยวให้เบิ่ง
อืม
เก้า เก้าศูนย์ ถึงมาได้เก้า ศูนย์กับเก้าบอกได้ได้เก้าได้แปดเจ็ดมันออกจากว่ามันบ่ออกตัวนี้มันออกตัวนี้
มัน มันเอาตัวใดก่อนครับปู่
มันออกตัวนี้ใช่ไหมออกตัวนี้ออกตัวมันเก้าศูนย์
อ๋อ ครับ เก้าศูนย์จะอยู่ตรงนี้แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
ของงวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดนี้
สร้างพญานาค
เป็นแปดเจ็ดเนาะเป็นแปดเจ็ด
แม่น แปดเก้า
ก็คือเจ็ดแปดเก้านั่นล่ะ
แม่น
ครับ ปู่จับใส่กันเนาะ
เออจับใส่กัน
ครับผม ปู่จับใส่กันก็เลยเป็นเก้าเก้า เก้าแปด และเก้าเจ็ด
อืม แม่น
ลดแต้มบ่ปู่
ลดแต้ม
ลด
โอ้ลดแต้ม
เอาตัวหลังเอาตัวหลังบวก
ลดตัวลัง
ตัวหลังบวกเฮาเก้ากับศูนย์มันบวกบ่ได้
ได้เก้า
ได้เก้าอ่าเออศูนย์กับเก้าก็บวกบ่ได้ก็ได้เก้าอ่าเก้า เก้าเก้านี่ได้แปด
เก้าสิบสิบแปดเนาะพ่อเนาะ
แน่ได้แปดนะครับเก้ากับแปด แปดกับเก้าก็ได้เจ็ด
โอเค
ครับ
อืม
ง่ายๆ
แม่น
สูตรเฮ็ดง่าย
ง่าย
อืมอืม
ๆ นะครับ บ่ง่ายธรรมดาครับ ง่ายมากๆ
อืม
นะครับเนาะ
สูตรบ่บ่บ่หวงสูตร
ว่าใหม่ดู ว่าใหม่ดู คนมีโชค
ง่ายมาก ๆ
จ้า
อืม
อ้าว ก็ชัดเจนตั่วบาดนี้ ปู่ก็ให้น้อยน้อยหนึ่ง บนก็สามหาง
อืม
ล่างก็สองหางหนึ่งแหม
บ่ให้หลาย
อืม
นะครับ
ให้หลายมันก็ยุทธีมันสิงง
ครับ อัน เอ๊ สิ ถ้าสิเน้น สิเน้นตัวใดน้อปู่ครับผม
อืมเก้าเก้าเก้าอืม
เก้าเก้าเนาะ
หนึ่งเก้าเก้า
เก้าเจ็ด
เก้าเก้า กับ เก้าเจ็ด
อืม
เบิลอีกบ่ค่ะปู่งวดนี้
มันเบิ้ลอีกแล้วให้เบิ้ล
อ้าวล่างมันสองหางหนึ่ง
เบิ้ล แม่นเราก็กลับเอาเด้
ที่จริงพูดถึงบนก็สามล่างก็
เออกลับเอาเด้
กลับด้วยนะครับกลับด้วยล่าง
เก้าเก้าเก้าสี่เก้าเก้า
สี่เก้าบ่ค่ะปู่
อืม
เน้นสี่เก้าบ่ครับ โอ้
งามอยู่
สูตรตัวหนึ่ง
งามอยู่
อืม
เน้นสี่เก้างาม
งวดที่มันออกเก้าห้าหนึ่งเฮาก็หกสามเนาะหกสามหกสาม
เดี๋ยวค่ะ ตัวเน้นตัวเน้น
เอ ไอสี่
ตัวเน้นให้แล้ว
ไอสี่
ตัวเน้นให้แล้วค่ะ
ไอสี่หกกับกับห้าก็ได้หนึ่งออกสี่หนึ่งงวดนี้อาตมาเขียนแล้วเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่สี่กับศูนย์บวกบ่ได้ได้สี่ได้หนึ่งเท่านี้ล่ะศูนย์สี่ตัวเดียวเลย
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเลขเลขนี่เลขนี้เลขนี้เอ่อตรงตรงที่ความฝันอืม
อืมงามอยู่เนาะ
อืม
เพิ่มศูนย์สี่เข้าไปหนึ่งตัว
แม่น ศูนย์สี่
อืม
เลขสี่เก้าเป็นเลขความฝันบ่ครับปู่
ซื้อไป ซื้อแล้วนี่สี่ศูนย์เนาะบ่ซื้อลอตเตอรี่
ครับ
สิบสองใบสิบมันจะเอามาบ่
หยิบลอตเตอรี่สี่ศูนย์แต่ว่าอยู่นี่เป็นศูนย์สี่เนาะไป
เพิ่มศูนย์สี่หนึ่งตัว เพิ่มมาศูนย์สี่หนึ่งตัวบ่หลายดอก เลขบ่หลายตัว
อืม
ค่ะ
อือ
โอ้
อ๋อ
ห้าใบห้าใบ
ไปเบิ่งดูปู่
อืมศูนย์สี่ศูนย์สี่
โอ้ ศูนย์สี่บ่แม่นสี่ศูนย์ตั่ว
อืม ศูนย์สี่ ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แต่หลายมื้อแล้วบ่ค่ะปู่
ซื้อไว้แต่ เอ่อ คำนวณแล้วก็ซื้อไว้เลย
บ่ ฝันดีบ่ค่ะ
ก็ฝันดีอยู่ อืม
โอ้ย ติดสายอันนี้คนมีโชคสั่นแหล้ว
แต่ว่ามาวันนี้ก็ เพิ่นเอามาให้ห้าใบ เอ้า เอา เอาเบิดเลยวะ เอา เอาเบิด
มันบ่ตรงเนาะ มันงอ
อืม
เลขศูนย์สี่เป็นเลขสูตรคำนวณ
แม่น
นะครับ ส่วนเลขสี่เก้าห้าเก้านี่เป็นเลขฝัน
แม่น
นะครับ
อือ อืม
ปู่ได้ไปนั่งอยู่ในปราสาทไปครับ
มือ มือปู่บัง
บ่มีเวลาเลย
บ่ <chuckles>
ว่านั่งเฮ็ดไอ้ร้านไอ้ เอ่อ อยู่ อยู่ไอ้นั่งสมาธิอยู่นี่
ครับ
บ่มีเวลาเดี๋ยวนี้ก็มันมีงานมันยุ่ง มื้ออื่นก็มีกฐินแล้ว
ครับผม
จ้ะ
อืม มื้ออื่นมีกฐิน
เฮ็ดเฮ็ดกฐินอยู่บ่คะวัดนี้
แม่น เฮ็ดกฐิน เขานิมนต์ไปสองวัดบัด วัด วัดป่าดอนแชก็มนต์ไป วัดนี้ วัดนี้เพิ่นสิทอดตอนเที่ยง อืม
ครับ
เพิ่นเฮ็ดมื้อใด
มื้ออื่น
อ๋อ เฮ็ดมื้ออื่น
อืม มื้ออื่น
อ๋อ ค่ะ
อ่า เลขที่เขาสินำเงินเขาสิ เขาสิ เอ่อ นำเงินไอ้อยู่ต้น เขาเท่าใดก็บ่รู้จัก สิโทรไปบอกคนมีโชคแล้วดอก
ครับ ยอด อ่า ทำบุญบ่ครับปู่
แม่น ๆ
อ๋อ
มันเคยออกนะ เคยออกอยู่ อยู่ อยู่บ้านหนองตูเคยออก
ครับ
อืม
เอ้า ถ้าจั่งใดก็ให้มันมาตรงกันเนาะครับปู่เนาะ
อ้าว
ในส่วนของความฝันก็เดี๋ยวผมก็คือสิบ่ถามรายละเอียดปู่ต่อดอกครับ มัน เราสิพอยี่สิบนาทีแล้วมันสิยาวไป
เออ อา
เอาจั่งใดก็
อา
รบกวนปู่ส่ำนี้นะครับปู่ขอบคุณปู่หลายๆ
อ้าวเจริญพรเจริญพร
ครับผม
เจริญพร เจริญพร อา